คัดกรองผู้จะซื้อ อันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กัน
ค่ะ
ในยุคนี้
อืม
อืม
พี่มิตรก็เยอะด้วย
ใช่ค่ะ
โอ้โห
การคัดกรองคือ
ค่ะ
นิยามของความสำคัญ
ค่ะ
มันยังไงครับ
การคัดกรองผู้ซื้อเนี่ยก็เป็นสาระสำคัญนะคะแต่ทุกสาระสำคัญเนี่ยต้องเกิดจากคำถามของเอเจนต์
ครับ อืม
อ่า
เพื่อจะคัดกรองว่าผู้ที่จะซื้อเนี่ย
อืม
ต้องการแบบไหนโซนไหน
ครับ
หรือว่ารายได้หรืองบประมาณของเขาประมาณเท่าไหร่
ครับ
ก็เกิดจากการตั้งคำถามของเราถ้าเกิดเราไม่ได้ตั้งคำถามแล้วก็พาเขาไปชมเนี่ยก่อเกิดประโยชน์เนี่ยมันได้น้อย
ครับ อืม
มันก็จะต้องพูดในแนวนี้
ครับ ครับ
ต้องบอกว่าการคัดกรอง แต่จริงๆการคัดกรองเนี่ยมีทั้งคัดกรองผู้ซื้อ
แล้วคัดกรองมิตร
แล้วก็คัดกรอง มิตรคัด
<laughs> มิตรด้วย
มีด้วย
กรองผู้จะขาย
อ่าหลายหลายอย่าง
ค่ะ
มีการคัดกรองทั้งหมดต้องบอกแบบนี้
ใช่ใช่ค่ะ
อ่าครับ
ถ้าอย่างการคัดกรองผู้จะขายเนาะอันนี้ผมขอยกตัวอย่าง
ค่ะ ค่ะ
เช่น ผู้จะขายท่านเนี้ยติดอะไรอยู่
อืม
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 แล้วก็ถึงเวลาที่โดนบังคับหรือยังที่ผม
อ่า
อืม
ยกตัวอย่างง่ายๆเลยคือมีทรัพย์หนึ่งพอดีเลยเมื่อเช้าเพิ่ง
ครับ ครับ
ค่ะ
จะเข้ามาเลย
อ่ะ
ค่ะดีเลยค่ะ
ก็คือว่ามี ติดจำนองไว้แต่ทีเนี้ยการจำนองอ่ะมันก็จริงๆแล้วมันก็แล้วแต่ว่าผู้รับจำนองเนาะว่าเขาจะยื่นโนติสหรือว่าเขาจะยื่นส่
ครับ อืม
ค่ะ
งศาลยื่นทนายตอนไหนอะไรอย่างนี้เนาะ
อืม
ค่ะ
หลังจากที่เราไม่ได้มีการชำระการจดจำนองเพราะว่าการจดจำนองมันไม่ต้องไปต่ออายุเหมือนการขายฝากต้องบอกแบบนี้แต่พอ
ครับ ครับ อืมครับ
อืม
ถึงกำหนดที่เราต้องจ่าย จ่ายตังค์อ่ะ
อ่า
เราเขาจะมีกำหนดถ้า1ปีจ่ายทีนึงหรือจ่ายทุกเดือนอะไรอย่างนี้เนาะ
ครับ
ถ้าเกิดมันเกินไป3เดือนแล้วอะไรเงี้ย
ค่ะ
ครับ
บางทีท่านอาจจะ ไป เขาเรียกว่าส่งทนายเพื่อจะยื่นโนติสมาหาเราแล้ว
อืม โนติสมาให้เราอ่า
อืม
อันนี้อาจจะโดนมีการบังคับแล้ว
ครับ
อันเนี้ยมันเราก็ต้องไปดูอีกทีหนึ่งคือการคัดกรองทรัพย์เข้ามาปุ๊บเราต้องไปดูไงว่าทีนี้มันเหลือกี่เดือนในการที่เราจะขาย
ครับ อืม ครับ
แล้วเขาตอนเนี้ยเขาฝากใครไปบ้างแล้วลักษณะทรัพย์เขาเนี่ยเขาไปติดอะไรเพิ่มเติมจากตรงนี้ไหมอะไร
อืม
ค่ะ
อย่างนี้เนาะ
ครับ
ประมาณเนี้ยครับ
โอ้
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อรับชม EP ต่อๆไปด้วยนะคะ